ยินดีต้อนรับกลับสู่ AK Car Review ที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ล่าสุดและละเอียดที่สุด วันนี้เรามี Cadillac CT5 ปี 2025 ซึ่งเป็นรถซีดานสุดหรูที่ได้รับการปรับแต่งอย่างสมบูรณ์แบบ Cadillac เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราแบบอเมริกันมาโดยตลอด และด้วย CT5 ใหม่พวกเขาได้นำมันไปสู่อีกระดับด้วยการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะอันทรงพลังมาดูกันว่าอะไรทำให้รถคันนี้พิเศษ เริ่มต้นจากภายนอก Cadillac CT5 ปี 2025 มีส่วนหน้าที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้โดดเด่นขึ้นด้วยกระจังหน้าและไฟหน้าเลดที่เพรียวบางขึ้นองค์ประกอบแสงแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ ทำให้รถดูดุดันเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวไหลลื่นจากด้านหน้าไปด้านหลัง เน้นย้ำท่าทางที่สปอร์ตและหรูหรา ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เข้ากับรูปลักษณ์โดยรวมได้อย่างลงตัว ในขณะที่รุ่น Blackwing เพิ่มความสปอร์ตด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรง Cadillac มีตัวเลือกขุมพลังหลายแบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จ 4 สูบให้กำลัง 237 แรงม้าและแรงบิด 258 ปอนด์ฟุตสำหรับผู้ที่ต้องการพลังมากขึ้น เครื่องยนต์ V6 Twin Turbo 3.0 ลิตรให้กำลัง 335 แรงม้าและแรงบิด 405 ปอนด์ฟุตและสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วสูงสุด รุ่น CT5 V Blackwing มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Supercharged 6.2 ลิตรที่ให้กำลังมหาศาลถึง 668 แรงม้าและแรงบิด 659 ปอนด์ฟุตทุกรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ลื่นไหล มอบการเปลี่ยนเกียร์ที่ไร้รอยต่อและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม ขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐานแต่มีตัวเลือกขับเคลื่อน 4 ล้อเพื่อการยึดเกาะและการควบคุมที่ดียิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Cadillac CT5 ปี 2025 มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ ระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งมาอย่างดีเพื่อสมดุลระหว่างความสบายและความสปอร์ต ระบบ Magnetic Ride Control ที่มีในรุ่นสูงกว่าปรับตัวตามสภาพถนนตลอดเวลาเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่เร้าใจ พวงมาลัยมีความแม่นยำและรถให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ในความเร็วสูง โหมดการขับขี่มีให้เลือกตั้งแต่ทัวร์ไปจนถึงแทร็กทำให้ผู้ขับสามารถปรับแต่งประสบการณ์ตามอารมณ์และสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ CT5 หรูหราอย่างไร้ที่ติวัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้ไม้และอลูมิเนียมสร้างบรรยากาศระดับพรีเมียมแผงหน้าปัดได้รับการออกแบบใหม่ มาพร้อมหน้าจอโค้งเลดขนาด 33 นิ้วที่รวมทั้งมาตรวัดดิจิทัลและระบบ Infotainment Interface ใช้งานง่ายกราฟิกคมชัดและ layout เป็นมิตรต่อผู้ใช้ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง AKG ระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงชั้นเลิศ ความสบายเป็นสิ่งสำคัญใน Cadillac CT5 ปี 2025 เบาะหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและฟังก์ชันนวดทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นเรื่องน่าพึงพอใจ ผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นระบบควบคุมอุณหภูมิและพอร์ตชาร์จ USB-C หลังคาพาโนรามิกช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร ในขณะที่ไฟ ambient light สร้างบรรยากาศสุดพิเศษ ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยี Cadillac CT5 มาพร้อมนวัตกรรมล่าสุดระบบ Super Cruise ช่วยให้สามารถขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติบนทางหลวงที่มีการทำแผนที่ทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายขึ้น ระบบความปลอดภัยประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันเพื่อให้แน่ใจว่าผู้โดยสารได้รับการปกป้องสูงสุด ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบให้ตัวเลขที่น่าประทับใจที่ 24 ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองและ 32 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงในขณะที่เครื่องยนต์ V6 Twin Turbo 3.0 ลิตรให้ประมาณ 19 ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองและ 27 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงส่วนรุ่น Blackwing ที่เน้นสมรรถนะยังคงให้อัตราสิ้นเปลืองที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับพละกำลังที่มี ราคาของ Cadillac CT5 ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 40,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน ในขณะที่รุ่นสูงสุดที่มีอุปกรณ์ครบครันอย่าง Blackwing อาจสูงเกิน 90,000 ดอลลาร์ เมื่อพิจารณาถึงความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับคู่แข่งจากยุโรป โดยรวมแล้ว Cadillac CT5 ปี 2025 เป็นรถซีดานสุดหรูที่ผสมผสานสไตล์ พลังและนวัตกรรมได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะมองหารถที่ขับขี่สบายในชีวิตประจำวัน หรือรถสมรรถนะสูงสำหรับความตื่นเต้น Cadillac มีตัวเลือก CT5 ที่เหมาะกับคุณการออกแบบที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจ ทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดใน segment นี้ จบลงไปแล้วกับรีวิวของ Cadillac CT5 ปี 2025 แสดงความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับโมเดลใหม่นี้ในช่องคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม AK Car Review เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกเพิ่มเติม รอติดตามเนื้อหาสุดตื่นเต้นเพิ่มเติม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป